คู่ที่ 5 ของรายการศึกชูเจริญมวยไทยบวกสสมหมายจากสนามมวยเวทีราชดำเนินครับพฤหัสบดีที่ 27 สิงหาคม 2558 มงคลคำสุวรรณครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของมุมแดงก็คือนาวาเอกพยัคฆ์ลำพอง เจอกับน้ำเงินครับ จอมพิฆาตชูวัฒนะ ก็มวยสร้างของจอมทองแหละครับบ้านอยู่มหาชนะชัยจังหวัดยโสธรเหมือนกันครับ นาวาเอกวางแข้งซ้ายครับ รูปร่างนะใกล้เคียงกันมากครับปาดหัวตัวเท่าเลยครับแข้งขวาคืนครับเจอซ้ายของจอมพิฆาต126 ปอนด์ครับปล่อยตัวยก3มานาวาเอกต่อ 7-4 จะต่อยขวาครับเจอถีบ โยกเข้าไปครับจอมพิฆาตเจอแข้งขวาของนาวาเอกครับ รอตั้งรับจับทางครับรอดักจังหวะ2ครับ ไม่มั่นใจไม่ออกครับประสานแข้งขวาแถมให้อีกหนึ่งดอกครับจับแล้วแทงคืนฟันศอกวางแข้งขวาครับนาวาเอก โอ้แกโต้นี่โต้มาหลายอย่างเลยครับ จอมพิฆาตวางซ้ายวางขวาเอากำปั้นขวาสั้นๆครับแทงเข่าขวาตัดล่างไม่ล้มครับ นาวาเอกกระแทกหมัดขวาแล้ววางแข้งซ้ายหลุดครับ ขยับเข้าไป แข้งซ้ายครับ แล้วเอามาผ่อนเกมทั้งคู่ครับนาวาเอกวางแข้งขวา จอมพิฆาตแม่วางแข้งขวาคืนด้วยขวาครับนาวาเอก แม่เตะได้มันจริงๆครับอ้าวตัดล่างล้มครับ แข้งขวาครับเจอขวาคืนครับจอมพิฆาต แข้งขวาไปแม่อัดด้วยขวาคืน เฮียหมอนั่งอยู่ข้างเวทีบอกให้ออกเยอะๆครับแข้งขวาครับถีบขวาไว้นาวาเอกเจอเตะกินเปล่าคืนด้วยแข้งขวา หมดยกที่3ก็ยังแลกแข้งยังไม่เห็นวงในนะครับ ยังแลกแข้งกันสนุกครับวงนอก ตลาดหลักทรัพย์กลับมาเสมอทางด้านของจอมพิฆาตครับ ก็ปลายยกได้เตะกินเปล่าไปหลายทีครับจอมพิฆาต ละครับสนุกแล้วครับราคาเสมอจอมพิฆาต วางขวาครับนาวาเอกเจอแข้งซ้ายของจอมพิฆาต ตีเข่าซ้ายครับนาวาเอกจอมพิฆาตแทงขวาครับ ฟันศอกครับนาวาเอกพยายามงัดอาวุธลับมาครับเข่าเจอเข่าแทงเข่าผลักออกวางแข้งซ้ายเจอขวาของนาวาเอกครับ อยากแลกอยากลุยอยากฉายแล้วครับแม่ชักยามันเขี้ยวครับแข้งขวาครับนาวาเอก แม่ต่อยอย่างนี้มันได้อรรถรส จอมพิฆาตแข้งขวาราคาไว้จังหวะสวนครับนี่แหละครับคือพอเตะแล้วคาเนี่ยคู่ต่อสู้โต้ลำบากครับ งัดศอกขวาครับจอมพิฆาตนาวาเอกเด้งตีขวาไปจอมพิฆาตซ้ายคืนครับแต่ไปเกี่ยวเชือกทั้งคู่ครับ กรรมการเตือนนิดๆหน่อยๆกำปั้น 1-2 เจอแข้งซ้ายคืนด้วยซ้ายครับโอ้โหเสียบซ้ายมาครับจอมพิฆาต นาวาเอกยังไงครับ วางซ้ายเหมือนกัน ขยับเจอซ้ายของจอมพิฆาต แทงเข่าขวาครับแทงขวาราคาไว้ พยายามจะตัดล่างผลักโอ้ยเอา <laughs> หล่นออกไปนอกเชือกเลยครับ ฟันศอก เสียบขวาครับนาวาเอกจอมพิฆาตแทงซ้ายโต้ นาวาเอกมาซ้ายจอมพิฆาตไปซ้ายงัดศอกขวาครับ เสียบเข่าขวาครับผลักออก ลุยต่อครับ นาวาเอก นาวาเอกขยับขยับ แทงซ้ายครับ อ้าวล้มลงไปครับ นี่ถ้าเกิดเป็นยศทหารนี่ มันระดับผู้พันเลยนะครับนาวาเอกเนี่ย แทงซ้ายแทงขวาครับ เสียบเข่าขวาครับนาวาเอกโอ้โห โอ้โหแข้งซ้ายครับมันจังหวะพอเหมาะพอเจาะโอ้เสียหลักเสียเหลี่ยมแข้งซ้ายโดนก้านคอครับโอ้เสียหายใหญ่หลวงครับ ต้องลุยต่อครับนาวาเอกครับ ถือว่าเป็นมวยที่ชกสนุกดีแล้วครับแต่ว่านี่แหละครับมวยไทยมันไปเผลอไปพลาดนิดเดียวไม่ได้ครับ โอ้ยแข้งนี้ครับ แทงซ้ายครับนาวาเอกฟันศอก โอ้ราคานี่ต้องบอกว่า ราคากลางอากาศนี่ไหลปลูดปลาดมากครับมวยคู่นี้ครับ นาวาเอก เอาละครับขยับมาเจอแข้งขวาของจอมพิฆาตโอ้โห โอ้แข้งขวาแล้วเกี่ยวเขาได้แต่ตัวเองเสียหลักล้มครับเสียหาย เสียหายจริงๆครับแบบนี้ หมดยก4ครับ โอ้อะไรก็ดีทุกอย่างครับ เนี่ยครับชาวต่างชาติมากันเยอะนะครับ136ชีวิตเลยครับ ก่อนหน้านั้น172ครับราชดำเนินนี่ชาวต่างชาติยัง ไว้เนื้อเชื่อใจได้นะครับ ฟ้ามันเปลี่ยนสีแหละครับถ้าเกิดยุคที่ลุมพินีอยู่พระราม4นี่โอ้โห ลุมพินีนี่200เป็นอย่างน้อยครับ ฟ้าเปลี่ยนสีเพราะว่าเวทีย้ายครับอาทีบซ้ายไว้ยกสุดท้ายนี่ปล่อยตัวมาครับ21ครับจอมพิฆาตได้เปรียบครับ ทรงมวยดีโอ้โห แม่จะหัวที่หัวตามวางแข้งขวาครับทีบขวาไว้กำปั้นขวาครับนาวาเอกฟันศอกครับ สู้ยิบตาเหมือนกันครับ ไม่มีใครยอมใครเอาไล่ขาไว้เด้งตีเข่าซ้ายครับนาวาเอก กรรมการมงคลคำสุวรรณครับแยกออกมา นาวาเอกยังขยับเดินแทงเข่าขวา แต่ว่าแหมไปตีเข่า ไปปล้ำตีอย่างนี้นี่โอ้ย คือนักมวยนี่มันต้องคิดด้วยครับ คือมวยดูแล้วแพ้เยอะแยะนะครับแล้วก็จะไปห่วงปล้ำตีเข่า อย่าว่าแต่ออกพรรษาเลยครับปีหน้าไม่รู้จะชนะได้หรือเปล่าครับ อ้าวเอาละครับชักจะลุกช้า แต่ว่าลูกต่อเนื่องไม่มีครับนาวาเอกชกไปชักจะหมดไปเอง แต่ก็ถือว่าชกกันได้สนุกนะครับคะแนนออกมา 49-48 ทั้ง 3 เสียงครับ สมบูรณ์ประภาวงศ์ชัยยุทธขำนเรศและพันเอกจิรวัฒน์อินเอี่ยม ชูมือไปที่ทางด้านของเจ้าจอมพิฆาตชูวัฒนะครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนทางด้านของนาวาเอกพยัคฆ์ลำพอง เรียกว่ากินทีละนิดทีละนิดนะครับรูปมวยทรงมวยการยืนมวยดีกว่าครับ เข้าป้าย รองคู่เอกของรายการศึกชูเจริญมวยไทยที่สนามมวยเวทีราชดำเนินครับวันพฤหัสบดีที่ 27 สิงหาคม 2558 ชูเจริญระวีอารามวงจัดเก็บค่าดูค่าชมได้ 659,750 บาทชาวต่างชาติ 136 คน กรรมการไพฑูรย์กบกลางเป็นผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ118 ปอนด์ครับนิเชาสุวิทย์ยิมทิมกับเพชรวสรอันสุขุมวิท เสียบเข่าขวาครับ กำปั้นมาครับ แทงเข่าซ้ายแทงขวาโต้ครับนิเชานี่จากพังงานะครับเพชรวสรนี่ภาคตะวันออกครับ วางซ้ายหมัด 1 2 3ครับต่อยขวาลำตัวครับแทงเข่าขวาครับเพชรวสรรูปร่างสูงยาวครับเพชรวสรครับนิเชาเป็นมวยเข่าที่มีหมัดมาเสริม เพชรวสรนี่โอ้แต่ว่ารูปร่างของเขาดีหนึ่งประเภทหนึ่งครับ แข้งขวาไป เสียบเข่าซ้ายครับเสียบเข่าซ้ายครับเนี่ยครับ อาศัยรูปร่างสูงยาวเขาบอกมวยตัวยาวมวยตัวใหญ่นี่เล่นไปแล้วเมียไม่ด่าเอ้านี่ชาวยืนตัวแข็งยืนตัวแข็งเจอเข่ายืนตัวแข็งเอาเจอศอกอีกแทงเข่าซ้ายครับเพชรวสรนี่ชาวบวกหมัดครับ เพชรวสรแทงเข่าซ้ายครับ โอ้โหมาชุดใหญ่ครับเพชรวสร เสียบขวามา แข้งขวาเกี่ยวได้กำปั้นขวาโอ้โหเพชรวสรชุดใหญ่ชุดใหญ่ครับมีศอกมีเข่าครับเอ้าเจอกำปั้นของนิชาวเพชรวสรโอ้โหบูสู้ตลอดครับทั้งหมัดทั้งเข่านิชาวยังไงไหวไม่ไหวโอ้โหเจอเข่าซ้ายนี่ครับเอานวมปิดจมูกแล้วแทงครับ โอ้โห แทบจะคลายของเก่าเลยครับนิชาวสุวิทย์ยิมครับ ถีบขวาครับ แทงขวาไปเจอเข่าขวาของนิชาวครับเพชรวสรแทงขวานิชาวแทงซ้ายโต้กำปั้นขวาครับนิชาวแต่ว่าเพชรวสรไม่สนครับต่อยได้ต่อยไปเอ้าเจอกำปั้นเจอกำปั้นเอาหยุดเอาเจอกำปั้นเอาตัวงอตัวงอตัวงอเอาแทงเข่าขวาครับ โอ้โหกัดฟันโต้ครับเพชรวสรนิชาวผลักออกกำปั้นกำปั้นต่อยลำตัวครับเอาบวกหมัดครับเพชรวสรโอ้โหเหมือนว่ายน้ำว่ายน้ำเอาเจอหมัดหมุนครับ โอ้โหเอายืนแลกหมัดกันแกว่งครับมีแกว่งครับทางด้านของเพชรวสรนิชาวก็จะตายแล้วเพชรวสรนี่หนักกว่าเอาแทงเข่าเสียบเข่าเสียบเข่าขวาครับเพชรวสร ผลักออกหัวใจใครดีกว่ากันวางแข้งซ้ายแทงเข่าซ้ายเสียบเข่าขวาครับโอ้โหยกเดียวหลายตลบครับหลายตลบครับ มันหยดติ๋งเลยครับนิเชาเดินสะแยะยิ้มเข้าไป เดินสะแยะยิ้มเข้าไปแข้งขวาครับเกี่ยวได้เกี่ยวได้เตะขาเตะขากำปั้นหมัดเพี้ยงไฟฮุกซ้ายได้ โอ้โหแข้งขวาไปอ้าวไปเอียงครับไปเอียงหลบแข้งขวาคืนครับนิเชาครับ โอ้โหยกเดียวนี่หลายรสชาติครับแทงเข่าซ้ายครับเพชรวสร เข้มข้นครับมวยคู่นี้ออกมาผ่อนกันหน่อยครับคือต่างคนต่างจะหมดแหละครับ ต่างคนต่างจะหมดครับ ขยับแข้งขวาครับนิเชา แข้งขวาคืนครับนี่ให้สองเลยครับ โอ้ยอดเยี่ยมทั้งคู่ครับแฟนมวยปรบมือกันเกลียวครับ โอ้โหตลาดหลักทรัพย์เรียกว่าต้นยกกลางยกปลายยก หนังคนละม้วนหมดเลยครับ หมดยก3ขึ้นยก4นะครับนิเชากลับมาต่อ 2-1 นะครับ คือมองว่าโดนแล้วไม่แกว่งครับอาจจะมีจุกเสียดแน่นเฟ้ออยู่ด้วยนะครับแต่ว่า เพชรวสรเนี่ยเจอหมัดมีแกว่งครับ ดีคนละอย่างครับมวยคู่นี้นิเชาเดินต่อยจะได้เปรียบนะครับแต่ถ้าเกิดเพชรวสรไม่เดินแทงนี่จะเสียเปรียบทันควัน เกมไทยเกมมันครับ แทงซ้ายโต้ขึ้นด้วยแข้งขวาครับเพชรวสรแข้งขวาต้องระวังหมัดโอ้โหเอ้า แม่ยอมทิ้งตัวลงไปก่อนครับเสียวหมัดครับเอาแข้งขวาไม่ใช่ว่าเห็นหมัดเหมือนเห็นระเบิดนะครับ ไล่ขาแทงหน้าขาครับแข้งขวาครับเพชรวสรนิเชาครับมีต่อยลำตัวแล้วก็ขึ้นบน เสียบซ้ายมาครับนิเชาเพชรวสรหมัดเหมือนกันครับเจอศอกขวาเสียบเข่าซ้ายมาครับนิเชาเพชรวสรแทงเข่าซ้ายครับ เพชรวสรเดินแทงเข่าซ้ายครับแทงเข่าซ้ายแทงเข่าซ้ายครับนิเชาแข้งขวา ถีบซ้ายไปเจอเข่าซ้ายของเพชรวสรนิเชาแทงเข่าขวาครับเพชรวสรตีขวานิเชาแทงซ้ายครับ แข้งขวาครับเพชรวสรแล้วโหนโหน โอ้โหทำได้ดีครับเพชรวสรครับ ลุยต่อครับ ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยครับใครจะมีกำลังมากกว่ากันครับวางไปสองแข้งเกี่ยวได้กำปั้นขวาอ้าวเจอกำปั้น เราไม่เข้าครับแข้งขวาครับเพชรวสรครับแทงเข่าขวาครับ คุ้มค่าตัวแหละครับชกแบบนี้ มันต้องอย่างนี้ครับชกมวย ครับนิเชาเจาะล่างเพชรวสรไม่สนครับบนอย่างเดียวครับนิเชาล่างครับเพชรวสรบนนิเชาล่าง เกี่ยวกำปั้นขวาฮุกซ้ายครับแข้งขวาครับเพชรวสรเกี่ยวได้กำปั้นขวาต่อยลำตัวครับโดนฉลับฉลับ แข้งขวาครับเพชรวสร136 คนนะครับสำหรับชาวต่างชาติในชั้นลิงไซด์ต้องถูกใจครับ นี่แหละครับมวยไทยมันหยดติ๋งแบบนี้ ไม่ใช่ของปลอมทำเหมือน K1 เหมือนคิกบ็อกซิ่งนะครับนี่แหละครับของแท้ๆครับ ไม่ต้องใช้ตัวแสดงแทนครับไม่ต้องมีลูก action ครับใส่กันมันหยดติ๋งแบบนี้แทงเข่าขวาไป แทงขวาโต้ครับ นิเชานิ่งแข้งขวาครับเพชรวสรแต่น้ำหนักอาวุธเนี่ยครับ น้ำหนักอาวุธเนี่ยครับเอาเพชรทางด้านของนิเชาแข้งขวาคืนครับ เพชรวสรนี่ออกเยอะก็จริงนะครับ แทงเข่าซ้าย ต่ออีกหน่อยนายน้องแทงเข่าซ้ายครับนิเชาแทงซ้ายโต้ตัดล่างแล้วก็แทงซ้ายตามครับแห่ใส่หน้าเลยครับนิเชา บอกว่าเสียหลักไม่น่ามาแทงเลยไอ้น้องอทีปากเลยครับเนี่ยใส่หน้าดีนัก <laughs> เสียบเข่าซ้ายครับนิเชาต้องโต้ กำปั้นมาครับบวกคืนครับเพชรวสรครับนิเชาขวางแทง ชกตามหน้าที่ครับไม่ได้ชกเพราะอารมณ์โมโหไม่มีความโมโหโกรธาอะไรทั้งสิ้นครับ ถ้าเกิด โมโหเกิดอารมณ์นี่มวยนี่สมาธิมันจะหลุดครับ เสียบเข่าซ้ายครับเพชรวสรครับ แข้งขวาไปครับเตะไม่ขึ้นเหมือนกันครับหมดยก4ครับ โอ้นิเชานี่ก็ถือว่า ออกน้อยหน่อยแต่ว่าก็เน้นๆนะครับเพชรวสรถือว่าขยันเลยครับแต่ราคาไม่เป็นใจสำหรับเขานะครับ ราคาต่อรองนิเชาต่อ31ครับ นี่เพราะว่ารูปทรงมวยแท้ๆเลยนะครับจริงๆนี่ถามว่าเพชรวสรก็ได้เยอะ แต่ว่าการยืนมวยของนิเชาดีกว่า โดนแล้วไม่ออกอาการครับ ตรงกันข้ามกับเพชรวสรครับ ไม่เป็นไรครับยังพัฒนากันได้ แต่หัวใจ1,000,000%แบบนี้นี่ถูกต้องแล้วครับ ยังไม่มีใครแตกแทงเข่าซ้ายครับเพชรวสร นิเชาโต้ครับพยายามจะใช้เหลี่ยมมาช่วยเสียบเข่าซ้ายครับเพชรวสรแทงซ้ายโต้นิเชาผลักออกครับตั้งแขนแล้วผลักออกแทงหน้าขา ไอ้ตองแทงหน้าขานี่มันเสียวๆนะครับ กลัวฉลับโดนกระจับ แทงเข่าซ้ายครับแทงซ้ายไปครับเพชรวสร เนี่ยครับแทงมันทุกลูกครับ แต่น้ำหนักของอาวุธ แล้วก็ตอนนี้เสียงเชียร์เบาไปแล้วครับ กองเชียร์เองก็ถอดใจครับ ขณะที่นักมวยนี่เองก็ยังเดินต่อเนื่องนะครับ แต่กองเชียร์นี่ไม่เล่นด้วยจบข่าวสิครับแสดงว่าเต็มใจที่จะเสียเงินครับกองเชียร์ของเพชรวสร ก็สู้ทุกอย่างนะครับวันนี้นี่แลกหมัดแลกเข่าแลกศอก แล้วก็ต้นยกกลางยกนี่อย่างยกที่3นี่โอ้โหนิเชานี่เหมือนจะทิ้งตัวสุดท้ายมาได้หมัดนะฮะ แทงขวาราคาไว้ หมดยกสุดท้ายครับ ใส่กันมันหยดติ๋งครับมวยคู่นี้ครับ ไม่เสียดายเงินละดูมวยคู่นี้คู่เดียวนี่คุ้มครับ รอผลคะแนนจากกรรมการครับ3ท่านข้างล่างก็มีวรศักดิ์ภักดีคำสัญญารัตนไพรวงศ์และก็ณรงค์รวมจิต ชูมือไปที่ทางด้านของนิเชาสุวิทย์ยิมครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนเพชรวสรปอ่อนนุชหรือว่าเพชรวสรอันสุขุมวิทสนุกครับ
Result เดี๋ยวไปดูกันไป